อาจารย์ว่า leader ในการ support การเปลี่ยนแปลงครับจะต้อง empathy พวกเขามากๆนะครับแน่นอนนะภาพแรกออกมาเขาจะดูหงุดหงิดต่อต้านอาจจะด้วยแววตาภาษากายด้วยคำพูดที่ทำลายน้ำใจเราเหลือเกินคุณจ๋าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ฉันเป็นคนสั่งนี่นานายก็สั่งลงมาทำไมฉันต้องมานั่งรับคำบ่นคำนี้ด้วยนะครับเนาะแต่เมื่อไหร่ที่เราผมชอบคำของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือการเปลี่ยนแปลงคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับเนาะนอกจากว่าข้อดีคืออาจจะเป็นในแผนกโลจิสติกที่คุณจ๋าเนี่ยเข้าใจใน operation process อยู่แล้วนะครับนะแต่พอเราไปเข้าใจว่าเอ๊ะมันเขาเกิดความไม่สะดวกสบายอะไรเขามีความกลัวอะไรที่พี่ชุบอกเนี่ยชัดเจนมากว่าเอ๊ะอย่างเช่นบางคนอาจจะรู้ว่าเทคโนโลยีมันจะมาบายพาสฉันหรือเปล่าฉันกำลังถูกลดคุณค่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะพอเราเข้าใจเขาทั้งกระบวนการทำงาน mindset วิธีคิดความลำบากลำบนของเขาแล้วเราสามารถที่จะมาช่วย fulfill ในสิ่งที่เขาไม่สะดวกสบายหรือไม่สบายใจเนี่ยก็จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถูกต่อต้านน้อยลง